สมาสโดยชื่อ มีหกชื่อ หนึ่งจุดสี่ ชื่อที่หนึ่งชื่อว่าอัพชยีภาวสมาสอัพชยีภาวสมาสนั้นเราเพิ่งจะจบอุปสรรคและนิบาตมาใหม่ๆแล้วก็จบนามมาใหม่ๆก็เอานามในนามกันกับอุปสรรคนิบาตปลายนามกันเนี่ยมาย่อเป็นสมาสครับซึ่งชื่อเขาบอกว่าอัพชยีภาวะสมาสที่มีอัพยยศัพท์เป็นใหญ่และเป็นประธานครับอัพชยีแปลว่ามีอัพยยศัพท์อัพยยศัพท์มีกี่ประเภทสามหนึ่งปัจจยันตะสองอุปสรรคสามนิบาต นะครับจะเอาเฉพาะอุปสรรคและนิบาตไม่เอาอปัจจยันตะปัจจัย สิบห้าตัวเป็นต้นกับพวกตเวตุนาที่ปัจจัยพวกนั้นนะจะไม่เอามาย่อเป็นสมาสเอาเฉพาะอุปสรรคและนิบาตในอัพยะสามเอามาสองมาย่อแล้วก็บอกว่ามีอัตเป็นใหญ่เป็นประธานเมื่อย่อแล้วความหมายหลักจะอยู่ที่อัพยยศัพท์ไม่ได้อยู่ที่นามเลยครับ อัพยยศัพท์มีความหมายอย่างไรเอาความหมายนั้นเป็นเกณฑ์คือสมาสที่มีอุปสรรคและนิบาตเป็นบทหน้าเรียงอยู่ข้างหน้าเลยนะในสมาสนะเรียงอยู่หน้าสุดเลยนะก็ไปตรงกับคำว่าอุปสรรคคือคำที่ประกอบหน้านามและกิริยาเพื่อปรุงแต่งให้มีอัตดียิ่งขึ้นมาอยู่นี้ก็เลยถูกบังคับเลยว่าอุปสรรคต้องอยู่หน้านามต้องอยู่บทหน้าไปอยู่ที่อื่นไม่ได้ต้องอยู่ข้างหน้า แล้วก็ได้เนื้อความเป็นใหญ่เป็นประธานด้วย ที่สำคัญแนวไวยากรณ์ก็คือว่าบทสำเร็จของอภยยีภาวสมาสจะต้องเป็นนปุงสกลิงฝ่ายเอกพจน์เท่านั้นครับ สำเร็จแล้วจะต้องลงนปุงสกลิงฝ่ายเอกพจน์เท่านั้นเอกพจน์เท่านั้นไม่ได้แปลว่าสิปฐมาอย่างเดียวนะเอกพจน์ทั้งหมดสิบสี่ตัว นะแบ่งเป็นเอกพจน์เจ็ดตัวใช่ไหมวิภัตนามก็คือมีรูปสำเร็จตามวิภัต เจ็ดวิภัตในฝ่ายเอกพจน์มีสองอย่างครับคืออุปสรรคและนิบาตนั่นเอง ถ้า สมาสใดมีอุปสรรคอยู่ข้างหน้าเขาก็เรียกว่าอุปสรรคะปุพพกะปุพพกะแปลว่ามีอยู่ข้างหน้าอุปสรรคก็อุปสรรคมีอุปสรรคอยู่ข้างหน้าหรือเป็นบทหน้าแล้วก็เป็นใหญ่เป็นประธานด้วยนะครับยกตัวอย่างณครัสสะ เมืองไหนก็ไม่รู้ใส่อุดรลงไปได้นะครับอุตตังระนครัสสะสมีปัง <laughs> สมีปังนี่คืออัตของอุปอุปสรรคอัตแรกเลยไหมเนี่ยครับเนี่ยอัตที่สองเนี่ยเห็นไหม อุปอุปสรรคแปลว่าสมีปะยกตัวอย่างอุปนครังนั่นไงครับเหมือนกับที่เราเรียนสมาธิอยู่ตอนเนี้ย แปลว่าใกล้เมืองหรือใกล้นคร นามคือนคระหรือนคร อุปะแปลว่าสมีปะใกล้แห่งเมือง นครัสสะสมีปังสมีปังที่ใกล้ใส่ฐานังมาได้นะฐานังสถานที่สมีปังอันใกล้นคังรัสสะแห่งเมืองอุปนคังรังชื่อว่าอุปนครังหรืออุปนคร สมมติว่าใส่อุดรอุตตังระ อุปนครังหรือ อุปนครัสสะนะครับอุปนครัสสะก็เป็นอุปอุตรนครัง ใกล้เมืองอุดรคำว่าใกล้เมืองอุดรเนี่ยหมายถึงเมืองอุดรไหมนั่นไงมันไม่ใช่ไง เมืองคืออุดรอุปะแปลว่าสถานที่ใกล้ ระหว่างตัวเมืองอุดรกับที่ใกล้เมืองอุดรคำพูดนี้เอาเมืองอุดรหรือเอาที่ใกล้เมืองเห็นไหมได้เนื้อความอุปสรรคเป็นใหญ่ไม่ได้นามเป็นใหญ่ ได้ที่ใกล้เป็นใหญ่ครับไม่ใช่ได้เมืองเป็นใหญ่ครับใกล้อุดรก็อยู่ประมาณไหน รอบๆอำเภอเมืองเขตรอบนอกใช่ไหมก็มีเขตเทศบาลใช่ไหม เขตเทศบาลนั่นคือเขตนครอุดรใช่ไหม นอกเขตเทศบาลก็เป็นอุปนครไงครับ อุปนครนอกนอกเทศบาลนะครับเป็นอุปนครนะครับเป็นเทศบาลอำเภออื่นรอบๆก็ช่างเรียกอุปนครแต่อยู่ติดครับ เขตนครนะ ถ้าออกมาน้ำโสมนี่ไม่ใช่อุปนครนะครับเนี่ยครับนอกจากว่าตั้งชื่อว่าน้ำโสมนครวัดวิหารธรรมก็อยู่ใกล้น้ำโสมนครก็เป็นอุปน้ำโสมนครังวิหารัง วัดที่ อยู่ใกล้เมืองน้ำโสมอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับแต่นั้นอุปนครอุปนครคือที่ใกล้เมืองไม่ใช่เมืองนะได้เนื้อความของอุปสรรคเป็นใหญ่อุปสรรคได้เนื้อความตรงไหนต้องเอาตรงนั้นอยู่ที่ไหน แล้วก็บอกอุปนครนครไหนนครอุดร อ๋ออยู่นอกเมืองไม่อยู่ในเมืองแต่ไม่ใช่บ้านนอก ไม่ใช่ชนบทแต่อยู่นอกเขตเทศบาล เอาละต่อมาอย่างที่สองครับ นิปาตะปุพกะ มีนิบาตเป็นบทหน้าและเป็นประธานทีนี้นิบาตนะเช่นตัวอย่างว่าชีวัสสยัตตโกปังริเฉโทยาวะชีวังนี่คืออุปสรรคคืออุปะนะ แล้วก็นิบาตคือยาวะนะครับ เวลาเขาแปลความเนี่ยเขาไม่เอาอุปะไปแปลครับเขาอัดของอุปะไปแปลสมีปังส่วนอัดของยาวะนี่เลยครับ เนี่ยอัดของยาวะครับยาวะแปลว่ายัตตโกปริเฉโทก็เหมือนกับยะตัวนั้นอ่ะแปลว่ายัตตโก นะวะตัวนั้นแปลว่าปริเฉโทยาวะก็เลยแปลยัตตโกปริเฉโท นี่คืออัดของยาวะครับในอัดว่าปริเฉทะยาวะนิบาตอัดปริเฉทะเคยเห็นไหม เนี่ยครับยาวะเห็นไหมเนี่ยครับปริเฉทนิบาตครับหน้าหนึ่งร้อยสาม ดังนั้นยาวะเขาก็เลยแปลว่ายัตตโกปริเฉโทแปลว่าเพียงใดแล้วขยายไปว่าปริเฉโทด้วยกำหนดเพียงใด มีกำหนดเพียงใด อ่าเห็นแล้วนะว่ามาจากไหนนะยาวะนะนิบาตทุกตัวไปทำสมาธิได้นะครับทีนี้กลับมาแปลอย่างนี้ปริเฉโท การกำหนดยัตตโกเพียงใด ชีวัสสะแห่งชีวิต ยาวะชีวัง ชื่อว่ายาวะชีวัง กำหนดเพียงใดแห่งชีวิต หมายถึงตลอดชีวิต เอาชีวิตเป็นเครื่องกำหนดการ กำหนดการเพียงใดแห่งชีวิต สมมติว่าข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ยาวะชีวัง ตลอดชีวิต โดยโวหาร กำหนดการเพียงใดแห่งชีวิตโดยศัพท์ จนกว่าชีวิตจะหาไม่เป็นโวหาร ข้าพเจ้าขอถึงพระเจ้าเป็นที่พึ่ง จนกว่าชีวิตจะหาไม่ <laughs> หาชีวิตไม่เจอ เนี่ยนะ ยาวะเนี่ยครับ เนี่ยยาวะ ดังนั้น คำที่ได้เป็นใหญ่เป็นประธานคือยาวะไม่ใช่ชีวังนะครับ ดังนั้นคำว่ายาวะยาวะก็เป็นการกำหนดเพื่อจะถึงพระรัตนตรัย หรือกำหนดเพื่อจะรักษาศีลว่าเท่านั้นเท่านี้ อย่างเช่น รักษาศีลอุโบสถ เอกรัตติง เอกทิวสัง แค่นี้นะครับกำหนดการเขาแล้ว ไม่มียาวะหรอกเพราะไม่เป็นสมาธิเอกรัตติง เอกทิวสัง ตลอดหนึ่งวัน ตลอดหนึ่งคืน นั่นคือยาวะชีวังเหมือนกันใช่ไหมไม่ใช่ เป็นยาวะรัตติง ยาวะทิวสังครับ เพียงหนึ่งวัน เพียงหนึ่งคืน ไม่ใช่อันนี้ชีวิต อันนี้ตลอดชีวิตนะ เนี่ยครับ ดังนั้นยาวะยาวะเนี่ยจึงเนื้อความเป็นใหญ่เป็นประธาน เอากำหนดการเลย เอาการเป็นกำหนด ไม่ใช่เอาชีวิตเป็นกำหนด เพราะบางคนอาจจะกำหนดว่า ตลอดหนึ่งพรรษา อย่างบางคนก็จะมาเรียนสามเดือน จบแล้วก็จะกลับบ้านใครบ้านมัน ก็กำหนดการเนี่ยครับ ไม่ได้บอกว่าเท่านี้ปีเท่านี้ปี แต่กำหนดการใช่ไหม จนกว่าจะได้ประมาณนี้ อันนี้เป็นต้นนะ